เฮ้ย ทำไมเย็นแปลกๆวะ ยังไม่ทันดูดเลยนะเว้ย ไม่ไม่ใช่ละมั้ง โอ้พี่ แปรงฟันหน่อยก็ดี ใกล้ขนาดเนี้ย นอนน้อยไงเนี่ยทำไมมันดูโทรมๆเงี้ย
ก็โซมดิ ก็กูเพิ่งตายได้สามเดือน อืม
อ๋อสามเดือนมันก็ขึ้นอืด
อืม
ผี
เออ ก็ผีไง ตกใจอะไร เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย บุหรี่ไฟฟ้า เออ เอาเวลากลัวผีอะไปกลัวเป็นมะเร็งปอดเพราะบุหรี่ไฟฟ้าดีกว่า
อะไรพี่ เขาบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่ได้น่ากลัวเหมือนบุหรี่มวน แล้วมันจะเป็นได้ยังไงมะเร็งปอดอ่ะ ผี fake news แล้วเนี่ย
จะพูดยังไงดีเนาะ เอ้ย ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีสารพิษเยอะแยะ ไม่ใช่แค่ไอ้น้ำใสๆสวยๆไง มันมีสารเคมีอันตรายเต็มไปหมดเช่นนิโคตินทำให้ติดหนัก ยังมีพวกโลหะหนักอีกเพียบเลย
ปอดด้วยนะ
บางคนสูบไปก็ได้โรคปอดอักเสบเฉียบพลัน อืม ถึงกับต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเลยทีเดียวละ บางคนก็ไม่รอดไง เออ
จริงดิพี่ แต่เขามันไม่มีน้ำมันดินเหมือนในบุหรี่มวนนะ
ใช่ มันไม่มีน้ำมันดิน แต่มันมีสารพิษอื่นไงที่อันตรายไม่แพ้กัน
เฮ้ย
บางยี่ห้ออ่ะใส่สารเพิ่มความหอม แต่สารนั้นอ่ะกลับไปทำให้ปอดอ่ะเป็นโรคปอดป๊อปคอร์น
ไอ้บุหรี่ไฟฟ้านะ
ทำให้ทางเดินหายใจตีบลงจนหายใจไม่ออก ไม่ต่างอะไรกับบุหรี่มวนเลย
เฮ้ย จริงดิพี่ มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ กูตาย เพราะคิดว่ามันไม่อันตราย กูเสียทั้งสุขภาพ เสียทั้งอนาคต และที่สำคัญ เสียชีวิต
พี่พูดขนาดเนี้ย ผมไม่กล้าสูบต่อละ รักตัวกลัวตาย อย่าทำลายชีวิตด้วยบุหรี่ไฟฟ้า
อาจีมันมีคำคมว่ะ
ต่อแต่งอันเนี้ย